สวัสดีครับ วันนี้หลายท่านคงอยากจะรู้ว่าที่ดินสปกมันคือที่ดินแบบไหนนะครับ เพราะมีหลายคนเข้าใจผิดว่าที่ดินสปกมันคือที่ดินของตัวเอง อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ ที่ดินสปกนะมันเป็นที่ดินของรัฐนะครับ ก็คือสปกได้จัดสรรปันส่วนให้เรา ได้เข้าครอบครองทำประโยชน์ โดยการยื่นเรื่องขอเป็นผู้ยากจน นะอันนี้ก็คือคุณสมบัติของที่ดินสปกนะครับสปก ไปเอามาจาก มีการซื้อมาแล้วก็มีการได้มาจากป่าไม้เสื่อมโทรมได้มาจากทหาร นะครับเป็นป่า หน่วยงานของกรมทหารรับผิดชอบแล้วก็ประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกา นะครับ ควบคุมทั้งหมด นะก็มีสปกไปซื้อมาเพิ่มเติมก็มีนะครับเห็นไหมขนาดสปกยังไปซื้อที่ดินมาเพิ่มเติม นั่นคือสปกใช้งบประมาณไปซื้อที่ดิน นะครับจากเอกชน มาเป็นที่ดินของรัฐ นะครับเพื่ออะไรเพื่อเอามาให้พี่น้องประชาชนได้ทำประโยชน์ นะครับเช่นปัจจุบันนี้ก็มีคนที่ไปลงทะเบียน กับสปกไว้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในส่วนของการลงทะเบียนนั้น ก็ต้องยื่นเรื่องว่าเราเป็นผู้ยากจน นะครับมีหลายจังหวัดนะครับที่ไปลงทะเบียนแล้วก็ได้นะครับคนละ ห้าไร่สิบไร่ สิบสี่ไร่ก็มีตามที่แจ้งผมเข้ามานะครับโทรปรึกษากันอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วที่ดินสปก เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นที่ดินของรัฐ นะครับมีการบุกรุกเพิ่มเติม มีการบุกรุกเข้าไปในที่สปกสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำ ก็คือพูดคุยกันไกล่เกลี่ยเจรจากัน นะครับถ้าไกล่เกลี่ยเจรจาพูดคุยไม่สำเร็จ สิ่งต่อไปเลยที่ท่านจะต้องทำก็คือเข้าไปที่สำนักงานปฏิรูปจังหวัด คือเข้าไปที่สปกนะครับแล้วสปกก็จะมีแบบ เป็นเอกสารฉบับหนึ่งนะครับ เพื่อให้เรามาแจ้งความ นะกับท้องถิ่นนะครับมาแจ้งความกับ สถานีตำรวจท้องที่นั่นเองนะครับ นะแล้วก็พอแจ้งความแล้วก็นำใบแจ้งความกลับไปยังสปกผมไม่ทราบว่าแต่ละจังหวัดปฏิบัติเหมือนกันหรือเปล่า นะครับ ตาม เอฟ ซี ที่ปรึกษากับผมนะครับแล้วก็ได้แนะนำมานะครับว่าจะต้องไปที่สปกก่อน ไปเอาใบมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อลงบันทึกประจำวัน แล้วก็ย้อนกลับไปที่สปกอีกนะครับ แล้วต่อต่อไปจะทำยังไงใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือเราก็ อยู่เฉยๆครับ นะส่วนที่เขาบุกรุก นะครับมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สปก.นะเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายของสปก.นะครับที่จะต้องมาดำเนินการต่างๆเพราะว่าที่ดินเป็นของสปก.ย้ำอีกทีนะครับสิ่งที่ทำได้คือหากมีการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่เรา เราพูดคุยแล้ว ไม่เห็นผล ให้ท่านไปที่สำนักงานสปก.นะครับแล้วก็ ถ้าสปก.บอกให้ไปแจ้งความท่านก็นำไปที่สปก.นั้นมาให้ตำรวจดูว่าสปก.ให้มาแจ้งความ นะครับก็มีหลายที่นะครับที่ ไม่รับแจ้งความอันนี้ผมไม่รู้นะครับประชาชนมีหน้าที่ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ นะเพื่อจะนำเอกสารนั้นนะครับหรือหลักฐานนั้นไปยื่นกับสปก.เพื่อให้สปก.ออกมานะครับเพื่อผลักดันให้คนที่บุกรุก ที่ดินสปก.ได้ถอยร่นออกไปนะครับ อ่ะทีนี้ รู้แล้วนะว่าสปก.มันคืออะไรมายังไงทีนี้ผมจะมาดู ผมจะมาบอกในส่วนของการทำลายทรัพย์สินในที่ดินสปก.ของบุคคลอื่น นะครับ การทำลายทรัพย์สิน ผมขอแยกแบบนี้นะครับ มีพืชผลทางการเกษตร นะครับหรือมีต้นไม้แล้วก็มีวัตถุ นะครับ ถ้าเป็นพวกรั้วนะครับหนึ่งเลยถ้าเป็นรั้วที่เขา บุกรุกเข้ามา ก่อร่างสร้างรั้วเข้ามาในที่ดินของเรา นะครับอันนี้เราก็ บอกกล่าวอย่างที่ผมบอก นะครับบอกกล่าว หรือแล้วก็เข้าไปที่สปก.นะค่อยๆฟังไปนะครับผมพยายามอธิบายให้ละเอียด หรือเราจะ ถ้าเราคิดว่าเขาบุกรุกเข้ามาจริงๆนะครับเราสามารถรื้อถอนรั้วได้แต่อย่าทำลายให้เสียหาย หรือแล้วก็เอาวางไว้ที่เดิม หรือให้ล้มลงเฉยๆนะครับแล้วก็เอาวางไว้ตรงนั้นแหละนะครับอย่าทำลายอย่าเคลื่อนย้ายไปไหน อันนี้คือเรากำลังโต้แย้งสิทธิ์นะครับโต้แย้งเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์แต่เราโต้แย้งสิทธิ์โดยการรื้อนะครับแล้วก็เอาวางไว้ อย่าทำลายให้เสียหายนะครับเดี๋ยวจะโดนคดีทำให้เสียทรัพย์ นะ ส่วนถ้าเป็นพืชผลทางการเกษตรหรือเป็นพวกไม้เศรษฐกิจนะครับเช่นเขามีการปลูกไม้คุณก็เห็นอยู่ว่าเขาปลูกไม้นะครับแต่ทำอะไรไม่ได้ก็มีการบอกกล่าวแต่เขาไม่ถอยร่นและคุณก็ไม่ได้ไปแจ้งความ นะครับคุณไม่ได้ไป ที่สปก.จังหวัด นะครับไม่ได้ให้คณะกรรมการออกมาแล้วคุณ ก็ยังเอามีดไปฟันนะครับ นะเอาเลื่อยไปตัด นะ ทำให้เขา เสียทรัพย์ นะครับอันนี้คุณจะมีความผิดเป็นคดีอาญา นะครับในกฎหมายตัวนี้ กฎหมายตัวนี้ไม่ได้สนใจว่า พวกพืชผลทางการเกษตร จะอยู่ในที่ดินของใคร แต่กฎหมายตัวนี้บอกว่า ถ้าพืชผลทางการเกษตรนั้น ปลูกโดยผู้ใดเป็นผู้กระทำเป็นผู้ปลูก คนนั้นจะมีสิทธิ์นะครับในต้นไม้ต้นนั้นจะมีสิทธิ์ในพืชผลทางการเกษตรเช่น เขาหว่านข้าวเข้าไปในนาคุณคุณก็เห็นนะครับแต่จะทำยังไงข้าวมันโตขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วคุณก็เอารถไถไถกบไปเลย อันเนี้ยคุณโดนคดีแน่ๆครับยังไงเขาก็แจ้งความเอาผิดกับคุณ นะครับเอ้ามันเป็นที่ดินของเราทำไมเราทำไม่ได้ตามกฎหมายนะครับแล้วมีศาลสูงสุดตัดสินไว้แล้วนะครับ นะว่า เราไม่สามารถ ทำลายทรัพย์สินของเขา นะครับก็คือเหตุทำให้เสียทรัพย์นะครับส่วนข้อหาบุกรุกก็ต่างหากนะครับข้อหาบุกรุกเราอาจจะแจ้งความอย่างที่ผมบอกข้อหาบุกรุกก็คือเราไปแจ้งสปก.ว่าเขาบุกรุกคุณต้องแยกประเด็นนี้ออกให้ได้นะครับแล้วก็นำเอกสารมาแจ้งสถานีตำรวจหรือไปแจ้งสถานีตำรวจว่ามีการบุกรุกแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไปตรงๆเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะไม่รับแจ้งความเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปที่สปก.แล้วมีหนังสือออกมานะครับจะมีเอกสารฉบับหนึ่งออกมาให้กับตำรวจนะครับเพื่อจะได้รับแจ้งความเรา นะนี่คือ ฟ้องหรือว่าโต้แย้งสิทธิ์ใน การบุกรุกคือป้องกันการบุกรุกแต่ถ้าเขาบุกรุกเข้ามาแล้วเขามาปลูกพืชผลทางเกษตรโอ้โหปลูกต้น ประดู่โอ้โหจนโตแล้วมีอายุปีสองปีสามปีแล้วนะครับแล้วคุณไปตัดชบเขาให้เนี่ย นะครับเป็นคดีอาญาทันทีนะครับคดีอาญานี้คุณจะต้องทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่ถามว่าสามารถไกล่เกลี่ยเจรจาได้ไหม ก็ได้นะครับ นะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันเป็นคดีอาญาแล้วนะกฎหมายก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับ นะแต่ถามว่าจะมีความผิดร้ายแรงขนาดไหนก็ไม่ได้ร้ายแรงจน ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแต่ คุณก็เสียเปรียบอยู่ดี นะครับอันนี้ก็คือทำให้เสียทรัพย์ จำไว้นะครับมีการบุกรุกในที่ดินสปก.แล้วท่านจะต้องไปที่สปก.เท่านั้น นะครับแล้วถ้าสปก.บอกว่าจะต้องแจ้งความคุณก็ต้องเอาเอกสารจากสปก.มาแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับหากชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ